คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปมองว่าอันนี้ขาวอันนี้ดำอันนี้บวกอันนี้ลบ
ก็ยากอีกไม่ดี
อันนี้ดีอันนี้ชั่ว เราก็ต้องถามว่าถ้าผมถามพี่ดูเล่นๆว่าความเหงาเนี่ยเป็นความดีหรือความชั่วครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติเราก็จะแก้ไขมันโดยธรรมชาติอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสัจจะ
คำว่าปกติคุณกับปกติผมต้องไม่ตรงกันแน่เลย
ชีวิตเราแย่แล้วเราต้องไปปัดตัวแก้ชงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดว่ามันจะดีขึ้นแต่จริงๆมัน simple มากๆเลยเพราะว่าพระพุทธองค์บอกว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ อะไรที่มันไม่ดีเราก็ลดละเลิกซะ
ท่านผู้ชมครับ Life Hacks ในตอนนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีของความคิดวิถีของการดำเนินชีวิตการดำรงอยู่กับความทุกข์ความสุขอย่างไร แขกรับเชิญของเราก็คือคุณเสกสันน์ ทรัพย์สืบสกุลหรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณที่เรารู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับเจ้าของเพจงมงายสไตล์หมอบีแล้วก็ได้นำเสนอเรื่องราวธรรมะในมุมมองแบบง่ายๆหลายๆเรื่องทีเดียวแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการเป็นทูตธรรมนะครับร่วมกันทำบุญกับหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุสวัสดีครับบีครับ
สวัสดีครับ
เอาเรื่องหลวงพ่ออลงกตกับพระบาทน้ำพุก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้างความเป็นอยู่ก็ยังต้องดูแลผู้คนจำนวนมากใช่ไหม
ครับ หลวงพ่อดูแลคนเยอะครับ
ครับ
นอกจากเอดส์ก็แบบมีเด็กกำพร้าผู้สูงอายุ
ครับครับ
หมาแมวอะไรมันเยอะไปหมดนะครับมันก็
เป็นหมู่บ้านเลยเนาะ
เป็นเมืองครับต้องบอกเป็นเมืองเลยดีกว่าครับ <chuckles> ครับ
ใช้คำไหนอย่างนั้นก็ได้เป็นคล้ายๆเมือง
ใช่ครับ
ซึ่งต้องการความช่วยเหลือแหละเอาพูดตรงๆวิธีง่ายๆบอกไปเลยบี
ครับ ครับ เรื่อยๆก็มีอย่างกดหมายเลขดอกจัน 494333นะครับหรือก็โอนเข้าบัญชีหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาบริจาคได้แล้วก็มีการส่งต่อแล้วช่วงนี้
อะไรที่เป็นการยังชีพท่านรับทั้งหมด
ใช่เพราะช่วงนี้ก็ท่านก็ช่วยโควิดด้วยครับโควิดแล้วก็ช่วยเยอะมากครับส่งข้าวสารอาหารแห้งส่งยาส่งออกซิเจนอะไรพวกเนี้ยครับ
ฮะ ครับ มาคุยกับน้องบีครับวันนี้จะคุยเรื่องกิเลสแมเนจเมนต์
ครับ
ในมุมมองของคุณบี
ครับ
กิเลสคืออะไรบ้างอะไรไม่เป็นกิเลสอะไรยังเป็นกิเลส
จริงๆแล้วผมมองว่ากิเลสมันเป็นสภาวะหนึ่งที่มีทุกคน เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดามากไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่มี แต่ว่าเราจะอยู่กับมันยังไงจะจัดการกับมันยังไงต่างหากมีความสุข
คือในศาสนาไม่ได้บอกว่าจงทำตัวให้ไม่มีมันแต่จงเข้าใจมันว่ามันโผล่ขึ้นมาแล้ว
เปล่าครับ เข้าใจและอยู่กับมัน อยู่กับมันให้ได้เข้าใจว่ามันคือยังไงว่ามันคืออะไรตกลงมันเป็นของเราหรือเปล่าเราควบคุมมันได้ไหม
ประมาณนี้ปะ <laughs> ฮะ ฮะ โอเคเราเข้าใจแล้วมันมาคู่กับเรา
ครับ
ต้องเริ่มจากอะไรครับ
ต้องเริ่มจากรู้ก่อนว่ามันมีอยู่คือความรักมันมีอยู่
ครับ
เราก็บอกว่าเราก็เชื่อว่าเรามีความรักใช่ไหมฮะแต่ความรักมันวัดยังไงอะ มันก็อาจจะวัดยากแต่เราก็รู้ว่ามันมีอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราแค่ทำความรู้จักกับมันก่อนว่าเฮ้ยความเหงามันก็มีความรักก็มีความเศร้าก็มี
ถ้าลองแบ่งแบบนี้ได้ไหมบี
ครับ
อันนี้แชร์กันนะเหมือนกับ ถ้าเราแบ่งแบบฝั่งฝรั่งเขาจะแบ่งเป็น
ครับ
positive กับ negative
อา
ความต้องการใดก็ตามที่เป็น positive เช่นรักเนี่ยคือปรารถนาดีต่อคุณ
โอเค ครับ ครับ
อยากให้คุณได้ดิบได้ดีเจริญขึ้น
ครับ
ถ้าลองแบ่งแบบนี้นะอาจจะไม่เป็นกิเลสหรือเปล่าแต่ถ้าผมอยากได้เสื้อของคุณอยากได้แว่นคุณอะไรเงี้ยมัน
ครับ ครับ เข้าเรื่องนี้เลย ครับ
อันนี้อาจจะใช่ไหม
เข้าอย่างนี้เลยครับ
ฝั่งเนกาทีฟ
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปมองว่าอันนี้ขาวอันนี้ดำอันนี้บวกอันนี้ลบ
ก็ยากอีกไม่ดี
อันนี้ดีอันนี้ชั่ว เราก็ต้องถามว่าถ้าผมถามพี่ดูเล่นๆว่าความเหงาเนี่ยเป็นความดีหรือความชั่วครับ
เออว่ะ
มันตอบไม่ได้เนาะ
ตอบไม่ได้
ความอยากได้ เราก็ไม่รู้ว่าอยากได้ดีหรือไม่ดี
อ่า
มันจะวัดจากอะไรแล้วก็ความหมายของคำว่าดีกับชั่วแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
อ่า
ในทางพุทธเนี่ยมันมีคำแบ่งที่งดงามกว่านั้นเยอะครับ
ครับ
เขาบอกว่าสิ่งไหนก็ตามที่เราทำแล้วมันเกื้อกูลกับชีวิตเกื้อกูลกับตัวเองเกื้อกูลกับคนอื่นโอเคอันไหนที่มันไม่เกื้อกูล ความเหงามันเกื้อกูลกับชีวิตไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหมมันทำแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นมันจะลงขึ้น
เฮ้ยเราไม่ได้ทำนี่มันเกิดขึ้นเอง
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเองใครทำทำไม่ทำก็ตามเนี่ย
อ่า
ถ้าจะแบ่งว่าอันไหนควรจะเป็นเรื่องที่มันงดงาม
ครับ
อันที่มันไม่โอเคเราก็แบ่งจากว่าถ้าเป็นเรื่องที่มันเกื้อกูลกับชีวิตก็แสดงว่ามันก็น่าจะดีกับชีวิตเราเนาะ
เกื้อกูลอ่า อ่า
ใช่ไหมฮะเราก็ทำมันเยอะๆ
ครับ
เนาะอันไหนที่มันไม่เกื้อกูลก็ทำให้มันน้อยๆลงหน่อยซึ่งคำว่าเกื้อกูลกับไม่เกื้อกูลเนี่ยครับศัพท์ในทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่ากุศลกับอกุศล
อืม อืม
แบ่งตรงเนี้ยมันจะโอเคมันดู ความเหงามันไม่ชั่วนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถามมันเกื้อกูลไหมมันไม่เกื้อกูลมันเป็นอกุศล
อืม แต่ทุกวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าทุกข่าวที่เห็นในข่าวที่ไม่ค่อยดีนะฮะ
ครับ
ก็มาจากสิ่งนี้ล้วนๆ
แค่นั้นเลย
ก็แปลว่ามนุษย์หย่อนยานในการดูแลเรื่องนี้ถูกไหมถ้ามองภาพรวม
สำหรับผมนะผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติอะ
อ่า อ่าคือ
ก็ในเรื่องพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นข่าวดีไม่ดีเรื่องฆาตกรรมเรื่อง
ครับ
แย่งชิงวิ่งราวขโมย
ครับ
เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะมันมียุคไหนที่มันไม่มีครับ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องเขาเรียกว่าสัจจะนะสัจจะคือความเป็นจริงของมนุษย์คนคนหนึ่งเกิดมาแล้วคนหลายๆคนมันก็มีเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปเงี้ย
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ
แต่ถ้าเราไปมองว่าปกติเราก็ต้องปล่อยวางช่างหัวมันปล่อยให้มันดำเนินไปเป็นใบไม้ลอยตามน้ำไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้คำว่าปล่อยวางที่ว่าเนี่ยครับเราชอบบอกว่าเฮ้ยปล่อยวางปล่อยแล้ววางแล้วโยนทิ้งอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีนะในจริงๆแล้วในทางพุทธไม่มีคำว่าโยนทิ้ง
อ่า
คำว่าปล่อยวางหรือคำว่าอุเบกขาในทางพุทธเนี่ยแปลว่า
ครับ
รู้เห็นตามความเป็นจริงรู้ว่าความจริงเป็นไงรู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นแก้ปัญหาโดยไม่เอาความทุกข์มาใส่ตัวเราอันนี้คือรู้ตามความเป็นจริง
อืม แก้ปัญหาใช่ไหมไม่ได้ปล่อยมันไปใช่ไหม
แก้ปัญหาครับ ต้องแก้ครับ
ต้องแก้
มันต่างกันอย่างบอกว่าสมมุติบอกว่าสินค้าชิ้นหนึ่งราคาแพงอ่ะ
หมูอ่ะสมมุติ
ถ้าเรา หมูแพง ถ้าบอกหมูแพงแล้วก็แก้ปัญหาเนาะเป็นเรื่องโรคก็ว่าไปเป็นเรื่องราคาเรื่องอะไรก็ว่าไปก็แก้ปัญหาไปอันนี้เขาเรียกว่ารู้เห็นตามความเป็นจริงโอเคแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หมูแพงเขาบอกว่าทำไมอ่ะเพราะอย่างงู้นเราเป็นงี้เราว่าเราเป็นคนดีนี่หว่าทำไมเราอยู่ในประเทศที่ต้องเป็นอย่างนี้เริ่มแบบทำไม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 แล้วก็เอาความทุกข์มาใส่ตัวเราเนาะ
อ่า ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงละ
อ่า
อันนี้คือเราพยายามไปแทรกแซงอะไรที่มัน ไม่ใช่อ่ะแทนที่เราจะเอาพละกำลังช่วยกันคิดว่าจะแก้ไขปัญหายังไงอันนี้ดีกว่า
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติเราก็จะแก้ไขมันโดยธรรมชาติอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสัจจะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาใจเราไปแทรกแซงว่าอันนี้ควรมีควรเป็นใช่ไม่ใช่อย่างเช่นแขนโดนมีดบาดใช่ไหมแต่เราชอบคิดว่าเราโดนมีดบาด ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเรา เนี่ยคนละเรื่องละ
คำว่าปกติคุณกับปกติผมต้องไม่ตรงกันแน่เลย
ถูกครับ
นี่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ
ครับ
เหมือนกับว่า ถ้าบอกว่านายกไปแทงนายขอตาย แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติมันมีมาทุกยุคทุกสมัย
ครับ
นายกกับนายขอแบบนี้มีมาเป็นพันปีแล้ว
ครับ
มนุษย์ถ้ำก็คงเอาหินแหลมแทงกันเหมือนกันแหละ
ครับ ครับ
ผมก็ว่าแบบนี้มันไม่ปกติเพราะมันไม่เป็นไปตามวิถีที่มนุษย์ควรจะอยู่ด้วยกัน
อืม ครับ
ก็ต้องแก้ไขให้นายกไม่แทงนายขอ
มันต้องแก้ครับเพราะเราก็ต้องมองว่าการที่ไปแทงใครสักคนเนี่ย
ก็คือไม่ปกติไง
มันเกื้อกูลกับชีวิตไหม
มันเกื้อกูลชีวิตเขาสมมุตินายขอไปทำให้เขาเดือดร้อนแล้วเขาก็เลยทำให้ชีวิตเขาไม่เดือดร้อนโดยการกำจัดนายขอออกไปจากโลกใบนี้ซะ
มันจะไปเกื้อกูลได้ไงครับ <laughs> มันไม่ทางเกื้อกูลแล้วไปแทงเขาก็ต้องหนีเนาะ
<laughs>
เขาต้องหนีเขาอยู่ไม่ได้มันไม่เกื้อกูลกับชีวิตเขาเพราะฉะนั้นการที่มันไม่เกื้อกูลมันคือมันเป็นสิ่งที่มันอกุศล
อีกนิดนึงเกื้อกูลแปลว่าต้องเกื้อกูลฉัน
ใช่
เขาด้วยไม่ใช่เอาฉันคนเดียวใช่ไหมเช่นโกงเขาแล้วฉันรวยขึ้นแต่คนอื่นเดือดร้อนก็ช่างหัวมัน
ด้วย ใช่ใช่ครับ เราก็เดือดร้อนนะการที่เราไปโกงเขาเราบอกว่าเราสบายใจเป็นไปไม่ได้อะความว่าสนุก ความว่า happy กับความสบายใจคนละเรื่องกัน
อืม
สมมุติเราทำแล้วแบบดีใจ
อ่า อ่า
มีความสุขรวยขึ้นแต่เราก็ต้องคอยแอบเดี๋ยวเขาจะรู้เว้ยเขาเห็นเราหรือเปล่ามันตื่นเต้น
อ่า อ่า บางคนก็ไม่แอบเท่าไหร่นะ อ่า อืม
เพราะนั้นเราจะไปหาความหมายของมันว่าโอกิเลสคืออะไรอย่างเงี้ยมันหากันไม่จบ ธรรมะของพระพุทธองค์อ่ะเขาไม่ได้สอนให้หาต้นตอ พระพุทธองค์ไม่ใช่ตำรวจ
อืม
พระพุทธองค์เป็นแพทย์
อืม
หมายความว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยพระพุทธองค์ไม่เคยถามว่าใครแทงอยู่ไหนแทงทำไมเปล่า
อืม
ท่านรักษาให้หาย
อืม
ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็รักษาความทุกข์อันนี้คือ
อ้าวแล้วสมุทัยคืออะไรอ่ะ
นั่นคือเราหาสาเหตุว่ามันเจ็บเพราะอะไรแล้วเรารักษา
แต่ไม่ต้องไปหาว่าเชื้อโรคอะไรเหรอ
ใช่ใช่อันมัวแต่หาไงครับว่าใครแทงมันตายก่อนแล้ว
เอาแต่ เอาก็เหมือนกับโดนโควิดก็ต้องหาว่าโควิดสายพันธุ์อะไรใช้ยาอะไรไม่กลับไปหามันแล้วจะรักษาได้อย่างไร
ครับ ใช่มันต้องรักษาจากปัจจุบันไง
อ่า
ก็คือเราค่อยๆหาสาเหตุของมันไปเรื่อยๆ
อ่า
เพราะนั้นเวลาเรียงเขาถึงเรียงทุกข์ก่อนไงครับทุกข์แล้วค่อยสาเหตุของทุกข์อ๋อทุกข์มันคืออย่างนี้เนาะสาเหตุของมันคืออะไร
อืม อืม
สาเหตุนะครับไม่ใช่ใคร
อืม
ใครเป็นคนคิดค้นโควิดขึ้นมาประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยคือหาตอนนี้มันอาจจะไม่เกิดประโยชน์เนาะ
อืม
เอาตอนนี้เอาเร่งด่วนที่สุดปัจจุบันขณะสุดคือว่ามีโควิดขึ้นมาแล้วต้องหายารักษาให้ได้อย่างเงี้ยเป็นต้น
โอเคงั้นสมมติ มุมมองแบบคุณบีเราจะจัดการกับมันแบบง่ายๆได้อย่างไร
ครับจริงวิธีจัดการนี่โคตร simple เราก็ฟังผมว่าทุกคนเคยได้ยินได้ฟังหมด
อืม
บอกว่าละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์
อืม
ได้ยินกันมาทุกยุคทุกสมัย
อืม
ให้มันดูสวยกว่านั้นก็บอกว่ารักษาศีลสมาธิปัญญา
อืม
เราก็พูดกันอย่างเงี้ย
อืม
พูดกันมาตลอดเลยแต่ว่าทำหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้เราชอบคิดว่าพอชีวิตเราไม่ดีปุ๊บเราจะต้องทำพิธีการพิธีกรรมยังไงต้องแบบชีวิตต้องดี
อืม
ชีวิตเราแย่แล้วเราต้องไปปัดตัวแก้ชงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดว่ามันจะดีขึ้นแต่จริงๆมัน simple มากๆเลยเพราะว่าพระพุทธองค์บอกว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ อะไรที่มันไม่ดีเราก็ลดละเลิกซะก็ไม่ต้องทำอะไรที่มันดีๆก็ทำให้มันเจริญขึ้นก็ทำไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้ด้วยว่าทำไปเพื่ออะไรยังไงความเป็นจริงคือจริงๆชีวิตมันแค่เนี้ยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยอันเนี้ยคือการเปลี่ยนหรือการแก้ชงจริงๆไม่ได้แบบว่าต้อง
อืม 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 คือฟังดูเหมือนง่ายนะ
มันง่าย
เพียงแค่เรารักษาแกนอันนี้ไว้
ใช่
มันก็จะแตกไปสู่ประเด็นต่างๆได้โดยเราใช้แกนหลักแกนเดียว
ใช่ใช่ เคยเห็นไหมครับว่าบางคนไปปฏิบัติธรรมโอ้เป็นคนดีสงบบริสุทธิ์ ออกมาด่าผัวเหมือนเดิม
<laughs> คุณอธิบายวาระนี้ได้ยังไง
ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติก่อน
ครับ
เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่มันเหมาะสม
อืม
ในการปฏิบัติเนาะพอออกมามันเจออะไรล่อความอยากเนี่ยครับ
อืม
อยากเนี่ยอยากผิดไหมครับมันเป็นกุศลหรืออกุศล
พอคุณอธิบายนี้ผมหาเจอแล้วทะเยอทะยานไม่ผิดนะครับ
ไม่ผิดไม่ผิด
อยากก็ไม่ผิดถ้ามันเป็นข้อดีกับทุกคน
ไม่ผิด ในทางธรรมก็บอกว่าความอยากมีสองประเภท
ครับ
อยากแล้วสร้างสรรค์
อืม
กับอยากแล้วขี้เกียจ
อืม
อยากที่สร้างสรรค์เนี่ยเขาเรียกว่าฉันทะ
อืม
ทำแล้วรู้สึกว่าอยากให้เกิดประโยชน์อะอยากให้ดีต
อืม อืมั้
งใจมันจะขยันอันนี้เรียกฉันทะ
อืม
แต่ถ้าอยากแล้วแบบว่าไม่ได้แล้วมันร้อนรน
อืม
มันแบบโอ้โหแบบรู้สึกร้อนไปหมดต
อืม้
องมีเดี๋ยวนี้เรียกว่าตัณหา
อืมอืม
ถ้าเราเบื้องต้นเราแยกให้ออกว่าเราจะทำการอะไรก็ตามในชีวิตอะครับ
ครับ
ถ้ามันขับเคลื่อนด้วยความอยากไม่ผิด
อืม
แต่มันควรจะเป็นในทางที่มันสร้างสรรค์ดีงาม
อืม อืม
มันเป็นฉันทะแล้วพอฉันทะมันจะต่อมาโดยธรรมชาติทันทีเลย
อืม อืม
ทุกคนได้ยินแล้วว่าอิทธิบาทสี่ แต่ไม่รู้ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
อิทธิบาทสี่ก็คือบาทก็คือบาทาก็คือเท้าใช่ไหมการเดินทางไปสู่อิทธิ
อืม
อิทธิคือความสำเร็จ ประสิทธิภาพคือประสิทธิก็คือความสำเร็จโดยทั่วกัน
อืม
ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จคือมันก็มีบอกอยู่แล้วแล้วมันก็มีง่ายๆแค่4ขั้นตอน แต่เราก็ไม่ค่อยทำเราก็บอกว่าฉันทะก่อนก็คือความอยากใช่ไหมฮะ
ครับ
อยากเพื่อให้เกิดความสร้างสรรค์ให้มันเรื่องดีงามถ้าอยากแบบนี้
ความอยากความชอบอ่ะ
ใช่แต่มันไม่ได้ชอบแบบแค่โอ๊ยคนนี้สวยเอามาให้ได้มันจะเกิดความร้อนรนแล้วก็ขี้เกียจ
อันนั้นเป็นไม่ใช่ละอันนั้นตัณหา
อันนั้นตัณหาละ ตัณหาถ้าเกิดเราตั้งต้นได้ถูกครับมันฉันทะปุ๊บ มันจะอยากทำขึ้นมาทันทีเลย
อืม
มันจะต่อด้วยตัวที่2คือวิริยะ วิริยะเนี่ยจริงๆมันแปลวีระเนี่ยมันแปลว่าความกล้าหาญ
อืม
กล้าที่จะลงมือทำพอทำเสร็จเนี่ยมันจะหยุด หยุดหยุดก็คือจิตตะคืออยู่กับสิ่งนั้นได้อยู่โดยไม่ต้องบังคับอยู่กับอะไรอ่ะอยู่กับความรักอยู่กับฉันทะ
เหมือนเอาใจไปสถิตไว้ตรงนั้นได้โดยไม่ต้องวอกแวก
ใช่ มันจะอยู่ใช่และตัวสุดท้ายวิมังสามันแปลว่าถ้าคุณรู้ว่าชอบใช่ไหม รู้ว่าใช่แล้ว ลงมือทำนั่นก็คือการทดลองเพื่อให้เกิดปัญญา
มันก็คือพัฒนามันก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วถ้ามันวนแค่นี้ครับทำไมมันจะไม่สำเร็จล่ะ
โอเควันนี้เอาแกนที่เป็นเรื่อง พื้นฐานมากๆจริงๆผ่านหูผ่านตาทุกท่านมาแล้วแหละแต่เชื่อไหมครับว่าแกนเหล่านี้ ใช้กับชีวิตทุกวันทุกขณะจิตทุกเหตุการณ์ได้หมดเลย
ได้ไปเลย
ลองดูว่าวันนี้ของท่านถ้าลองทำสิ่งนี้ ดีกว่าเมื่อวานหรือไม่ ทดลองกันดูครับ ผมเชื่อว่าดีกว่าครับขอบคุณมากครับหมอบีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ